ที่สำนักประมงน้ำจืดตำบลละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิได้มีตัวแทนชาวบ้านผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.ในพื้นที่รอยต่อ4ตำบลทั้งตำบลละหานตำบลหนองบัวใหญ่ตำบลหนองบัวบานและตำบลบ้านกอกอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยคณะนายอารามโลวีระอดีตนายกอบจ.ชัยภูมิตัวแทนทีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินายอัครแสนคีรีโลวีระสสพรรคพลังประชารัฐเขต 7 จังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยตัวแทนกรมประมงและสำนักงานประมงจังหวัดชัยภูมิลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นกับประชาชนทำประชาคมชาวบ้านในพื้นที่รอบบึงละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิรับการจัดสรรงบประมาณแก้ไขปัญหาและพัฒนาบึงละหานจากรัฐบาลหลังมีการจัดประชุมครม.สัญจรเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาและทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณรวมกว่า 231,485,000 บาทใน 23 โครงการในการเข้ามาช่วยให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่รวมทั้งการเร่งเข้ามาช่วยกันฟื้นฟูระบบนิเวศพันธุ์ปลานานาชนิดที่มีในบึงละหานมากกว่า 100 สายพันธุ์ซึ่งบึงละหานตำบลละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศไทยมีเนื้อที่ 18,181 ไร่หรือประมาณ 29.09 ตารางกิโลเมตรเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และยังมีระบบนิเวศที่ดีบึงละหานครอบคลุมพื้นที่รอยต่อกว้างกว่า 4 ตำบลในอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิได้แก่ตำบลละหานตำบลหนองบัวใหญ่ตำบลหนองบัวบานและตำบลบ้านกอกโดยมีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณตำบลละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิและบึงละหานได้รับเลือกให้เข้าอยู่ในทะเบียนรายนามพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติของไทยเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2543 ตามมติคณะรัฐมนตรีแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาภายในบึงละหานได้เกิดปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติอย่างไม่เคยพบมาก่อนประชาชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ตั้งแต่เกิดมาหลายชั่วคนก็ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ที่เกิดภาวะเอลนีโญภาวะอากาศร้อนจัดจนแทบเรียกได้ว่าภาวะโลกเดือดบางช่วงของบึงละหานเกิดตื้นเขินระดับน้ำลึกแค่ 50 เซนติเมตรเท่านั้นทำให้ปลานานาชนิดเกิดน็อกลอยขึ้นมาตายหลายล้านตัวสร้างความเสียหายต่อพันธุ์ปลาในบึงละหานเป็นอย่างมากชาวบ้านในพื้นที่และหน่วยงานทางจังหวัดทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันนำเรือออกเก็บซากพันธุ์ปลาที่ลอยขึ้นมาตายเกลื่อนบึงละหานในครั้งนั้นจำนวนมากกว่า 100 ตัน นายอารามโลวีระอดีตนายกอบจ.ชัยภูมิกล่าวว่าในวันนี้ทางกลุ่มตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่รอบบึงละหานจังหวัดชัยภูมิมีการมารวมตัวกันเพื่อทำประชาคมให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ช่วยเร่งจัดสรรงบประมาณลงมาดำเนินการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูและพัฒนาบึงละหานรวมทั้งเพิ่มศักยภาพให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางธรรมชาติของจังหวัดชัยภูมิในการดำเนินการเปิดให้มีที่ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นศูนย์รวมสัตว์น้ำจืดที่มีทั้งหมดในบึงละหานและสัตว์น้ำที่มีในแหล่งต้นกำเนิดของแม่น้ำชีที่จังหวัดชัยภูมิเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชีให้เกิดขึ้นโดยเร็วซึ่งจะทำให้จังหวัดชัยภูมิมีแหล่งท่องเที่ยวช่วยเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการเข้ามาจับจ่ายสร้างรายได้ให้กับชาวชัยภูมิได้ต่อไป
ปลาตัวที่ยังไม่ตายก็อาจจะตายต่ออีกนะครับ ก็จะระดมกันนะครับ พื้นที่18,000 ไร่ครับ